นิทานกำกระดำตอนพญาให้ซอกหาเจ้าของเสียงแคนเมื่อนั้นหลังจากเท่ากำกระดำกับญาจำสวนพักกัดกินเขาแรงอิ่มแล้วกต็ตกตอนคำเท่าจึงว่าน้ำยาถาวาอย่าเอ้ยคืนนี้ห้องสิบปเทียวเลี่ยมน้ำมูอยู่ในเมืองต่างวะ ซึ้งอกซึ้งใจบางเถอพวกผูก้ค้บ่าวซ้ำน้อยสช้ลมเขามาให้ย่น้าน้ำฝ้ายยาเถ่า,าได้ฟังทาว่นานั่นก็อส่งเสียงป้อยออกมาวา่าโอ้ยบักตายเว้นเอ้ยมึงสิไปทางใดอีอยังไวให้มึงหนีอยู่ในเฮือนมึงปัดสิไปรอบบ้านให้่นเห็นหุไม้ของมึงเนืใดแต่เท่าก็ออยังว่าน้ำหนาวา่า จะต้องไปเที่ยวให้ได้ย่าจึงให้ตื่นวากูหามหน่ไหรมึงก็บ,บยอมฟังเนาะสิไปก็ไปโล่แหละตามแต่ใจมึงเท่าได้ยินยาวา่าแนวนั้นก็เลยหัวอักอักขึ้นวาแล้วเท่าก็ลงเฮือนมงหนาไปเสียในเมืองพอไปถึงทางจะเข้าสู่ตัวเมืองก็พบว่ามีประตูตันไว้ยังแนะ่นาเท่า จิงพิจนาณาเบิ่อขากาแล้วก็ท่ายนขามประตูเข้าไปอย่างสบายพอต๊ะข้าสู่ตัวเมืองก็ได้ยินเสียง่าวสาวลิ่นอยู่เป็นเซลเซลบางพองเว่าเขี่ยวสู้เกี่ยวสาวกันบางพองก็จับแขนขึ้นแอลกอลิ่นบางพองหมอดไฟไว้แล้วก็ว่าวล้มไอเบาบางพองผัดซับจิ้มว่าวมือผัดต่อยเซนมมุ่มก็มี เท่ากำกระดำเลาะลิ่นความน้ำพวกเขาด้วยความมนซึนทั้งได้เห็นบางสาวเหล่านั้นอินมนซึนไหลวาดไหลายซึนเท่าแนมไปทางเหนือได้เห็นแสงไฟหูงเจรินเป็นกองไฟลุงมควงเท่าจิงคอยจอบเขา่าไปเบิ่งใกล้กลจึงเห็นสาวซำน้อยพ่วมพักกันลุ่มควงเข,งขง็นไฟแล้วเท่าก็เข้าไปหาทั้งพ่อง ทางพองว่าวเกี้ยวหัเกเจ้าหมักวาสเอาสาวซ้ำน้อยเมื่อเป็นเมียวห่วงนอนซุนพวกสาวลุ่ควงไผ่ไผ่ก็ว่าตตบท่าวะเมื่อนี้เด็กน้อย,อยว่าใหญ่เป็นตัวเทนอหัวบบเพียงกลางขาวาสเอาเมียซ้อนมึ่คือบห่หาว่าหาล่มให้มันสมส่วนกับตัวมึงแดสั่งมาว่าวาสีอามดทุกๆคนนี่เด้กูซิบโฮอนฮู้ซ้ำผัดเลมเราเห็น คนอีหยังเด้ดำดำชิ้นิ่มคือกาตหายมึงย,ย่าอยู่นี่เน,นี่ไปไหให้ยควงพวกกูเดี๋ยวนี้จากหน่อยมันสิติดเพื่อนควงของพวกเฮาไปไกแต่เท่าคันว่านําพวกเาวาเป็นสจิเคียดให้หหอ,าาหอ้ายหรือว่าย่านอ้ายบอเอาสันบเสื้อนนหน้าอ้ายบแท้ว่าเท่าไ พวกสาวสาวน้อยที่ยินเท้านั้นจึงเครียดตื่นจึงจับเอาไม้ด้วยนไฟไล่จุดเท้าแล้วเท้าก็ทำทาแลนหนีเขาก็ยื่นโดนไฟลต่ตามหลังเท้ากระดาได้ลึกตัวเขาใด้ฝูงผู่เบาแต่ว่าตัวของเท้าดํบบ่สูงเพียงห่อนแอววเขาซ้ำแล้วขอขอยืมแคนนำพวกเขามาเบาตังบทกอนเขียนว่า แ่นั้นกาดำน้อยยืมแขนเขาเปาคอยกอขอบเปาลิ้นดำไอ้ายบ่าวพี่สายเดือด้อนท่ากับปากใจจ้อยเขาเราเลยถามมึน่นี้ลูกที่ใดมาอยากเปาแขนกุนี่เมื่อนั้นกาดำน้อยจะต่อส้ถุงคอยกอลงพลอยมายูดำในเทา้าคอยกอลงมาข้างไรวันได้ขวบดนแล้ว ื่นนี้คิดใครมาแอลลินตอมเจ้าเป่าแค้นไอเอ้คอยก็ยิ้มแคนเจ้าต่างร้อยหันเป่าดูนะข้านหากเป่าบอกเป็นแท้แที่ขึ้นให้บอกขีนดอกนะาเมื่อได้หู้ขนนึ้นั้นพวกบ่าจึงเอาแค้นยืนให้เท่าเป่าลองเบิงเท่าจึงเฝ้าคําเอาแค้น,นทันทีได้แค้นแล้วเท่าก็ยืนลุกขึ้น ผมเต้าเป่าแคนเท่าก็นับลูกน้อยลูกใหญ่คา,านกันไปตามจังหวะอันมวลออนซอนพอต่เท่าเป่าแคนเสียงของแคนก็ดังกรมอารมณ์จิตของผู้ได้ยินชาบ้านสาเมืองไผ่ไผ่ก็สง,งัดกันมุดเมื่อได้ยินเสียงแคนของเท่าจนว่าบ่อยากหันใจแหง้งยิ่มันจะลุกขวน ความมวลซื่อ,อ่อนโซนของแสงแคนพวกสาวซำน้อยที่นุ่งคงเข็นฝไฟได้ยินก็เศร้าเข็นฝ่ายพักกันแลนแตกคุโคกไปหาบันทิเปเอาแคนแนลนดำมืดเตสะดุดหัวปักหัวควมตีนแตกตีนบาดเลืยยอดย้อยเลือดลังสิ่มน,นุดออกจากคขี้เหี่ยะสะสายบางคนแม่นล้นมม่นเปียก่อบทันเฝ้าหลายโคก บางคนลืมนุ่งหอดเสือไปน้ำมูลไปหอดแล้วเขาพากันหนังฟังบกปากโบอ๋อยนบจามฟังแท้ฟังว่าพอเสียงแคนนั้นมวนแท้มวนว่าเสียงแคนของเท้าต่างกลมขึ้นไปถึง mm hmm. หือของพญาเมือง mm hmm. ผู้เป็นพ่อของนางรุ่นที่ประทับยู่หอะศาสตรและสมุนเทียนเสียงแคนของเท้าในปัญญาเมืองมีความอ่อนซอน มวนแม่งปนันว่าใจสิขาดดังนั้นพระองค์จึงสั่งให้เสนาไปน้ำเอาเจ้าของแสยงแคนนั้นมาหาพระองค์สั่งวา่าไปเอามันมาเป่าให้ฟังเดี๋ยวนี้พวกเสนาจึงเฝ้าไปสอบหาหูเป่าแคนนำพวกฟูบ่าวทางหลายว่าแม่นไผ่มาเป่าแคนน้ำสูบวันนี้คือว่าปอมวลแท้ทททดเดี๋ยวนี้มันดูใส พวกวาวทางหลายจึงบอกเซนาวาบ่หัวมันไผมันหากมาขอเปล่าน้ำพวกตูตูก็เอาให้มันเปล่าลองเบิงตั้งว่าเสียงมนอันซอนอีีเมื่อเปล่าแล้วมันก็เอาแค้นสงคืนบ่หัวมันลุกหนีไปทางใดจากนั้นไผไ่ก็พากันสนลรวนส่งหาท่ากำกระดำเจ้าของเสียงแคนแต่ว่าสอบหาทางไหก็บ่พอดังนั้น พวกเสนาจึงฟาดพักกันกับเพืนอสว่างเพื่อขับทุนต่อพญามืองหวา้าพวกตนได้ส่องหาเจ้าของเสงียงแคนจนอิดเมื่อยกบ่อเห็นบ่ฮหูว่าไปทางไดถามพวกคูบ่าวเขาก็บบอกวา่ามันมาขอเปลานำเปอ่าแล้วมันก็สวจแคนคืนบ่ฮหูว่ามันลหนีไปทางใดแท้เมื่อพระองค์ได้ฟังการขับทุนของเสนากินนั้นจึงได้จะจำวา่าโอ้เสียดายดีด ได้ฟังเสียงแค่นี้ใกล้ๆสมดังใจขึ้นเอาไว้